ออมมันมาบิวจริงๆมันดีใจจริงๆไอ้อ้อ็บอกไันว่า,วามันดีใจจริงๆนะพี่ผมนั่งอยู่บนรถประมาณสิบนาทีหขบอกผมยังไม่ขับออกไปผมนั่งอยู่แค่บนรถเนาะแล้วอยู่กาแล้วตอนถึงบ้านผมก็นั่งอยู่ในรถอีกนั่งมองบรรยากาศร,รอบๆ <laughs> จริงคุณปายถึงบ้านเนี่ยอาการเดียวกับคุณอ้อฟเลย ไงเออมันมาแล้วเออมันมาแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นครับรอวันได้ออกเหมือนกันรอวันออกจากหน้าประตูห้องเนี่ยก่อนเออมันทราบซึ้งไงเดี๋ยวรอดูเราสุดจัดแกอว รอก่อนแล้วพี่ตามไปน้องจะรู้สึกมึนๆตอนออกจากโรงพยาบาลพูดจริงันเกิดพี่กิจแล้วดีกว่าเดี๋ยวเพิ่งไปเอาของขวันมันเกิดพีกิจก่อ มีน้องสวยมพรุ่งนี้อาจจะมีข่าวดี้แต่แตไม่พรุ่งนี้อ่ะอนนี้มีน้องเข้าไปวันเกิดชันปีนี้ของพี่กิบมาเขาก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากเราต้องกลับบ้านถูกครับเดี๋ยวเราเปิดโลเคชั่นกลับมาดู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  โกฟิกิอันนี้เป็นสติ๊กเกอร์27ปีมีปิกิตาด้วยวันนี้เป็นบีของเธอของ ใจมากๆเข้าใจความรู้สึกแบบเวลาเราไปตอบเม้นพี่ๆใช่ไหมแล้ววันนี้เมื่อวัน,วนเกิดพี่กิดพี่กิดมาตอบเม้นด้วยก็ว้าวดีใจมากๆนะครับถือว่าเป็นความทรงจำอย่างหนึ่งเลยสิ่งแรกที่จะทำหลังจากออกจากโรงพยาบาลคือกอดเตียงนอน ส,สู้จะหายไปไว,ไวขอบคุณค่าขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะครับเป็นคนข้างรักยินหนึ่งหรอข้างรักพี่กิจถุงสัปดา์เกิดพี่กิจสักสิบรอบก็ได้ <c oughs> <c oughs> ก็เหมือนมีศิลปินที่เป็นแรงผลักดันผมระหว่างที่มานั่งดูอยู่างนี้ดูงานที่พี่กิจไปสัมภาษณ์กับทุกๆงานเลย ทางกลับบ้านนะจำได้ไหายไ,ไปจะได้ไปกินชาบูใช่แล้วว่าจะพักอยู่บ้านสักประมาณสองสาวันระหว่านวงนั้นเราก็จะสั่งมุกชามมากินอยู่บ้านอารมณ์เหมือนเรารอเสื้อสีนทีเสื้อสีนพีใกล้จะเสร็จแล้วนะไม่รู้ว่าเสื้อมดยอมถึงไหนแล้ว อาจจะไม่ได้กลับพ่กนี้อาจจะกลับเมื่อลืนนะครับแต่ต้องรอดูอีกทีเห็นแล้วเห็นแล้วไอสัตว์ที่ว่าไอขอโทษครับพูดไม่พอขอโทษครับไอที่พูดชื่อไอแก๊ปที่ตอนนั้นไอแก๊ปได้เล่นเป็นไอสัตว์อะเห็นเห็นเห็นครับอยากเจอพี่ปอยจังเลย อ <G ül üyor> ยู่หมวกท้าใช่ <G ül üyor> อารมณเหมือนไฟกดใจให้น่ารักมากๆเลยขอบคุณมากๆนะครับเ <G ül üyor> รามาส่งความคิดถึงมันก็จะมีใจหนึ่งที่ว่าใจหายออกจากโรงพยาบาลมั้ยนะ แต่ก็อยากสัมผัสเหมือนความรู้สึกหลังประตูนี้เราเราเข้ามาพรา้อมกับวันแรกที่เราเข้ามาแล้วเราไม่ไม,ไม่ไม่สบายหนักมากสามสิบแปดไม่มีแรงที่จะมองรอบข้างไม่มีแรงที่ที่จะมองว่าข้างนอกหน้าห้องเที่ยวอยู่มันเป็นยังไงแล้วพอถ้าถ้าเราได้ออกไปจริงๆเราจะรู้สึกยังไงกันนะเอซีหน้านะจอตลอดอยากเจอสักครั้ง ดเดี๋ยวเจอกันนะวันนี้มากินหมูกระทะเผื่อด้วยนะ no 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 ต้องกินเองอาหารจานแรกที่จะกินอาหารอะไรก็แรกที่ป๋ายทำมาเราต้องทำกับข้าวกินเห็นเขาไปนั่งแคมป์ปิ้งใช่ไหมแคมป์ปิ้งคืออย่างหนึ่งที่เราอยากไปมากเลยนะ ก็เผอ,อออกไปอาจจะไปนั่งแคมปิ้งทุกวันนะเพราะว่าเรามีเครื่องดกกริฟกาแฟมีอุปกรณ์ตั้งแคมปิ้งไออกไปน่าจะตัดผมแล้วตัดขึ้นรอดูก่อนนะปลายเก่งมากรูต่อไปจะมีเรื่องดีๆวะตาดูขอบคุณครับ ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็อไม่มีดอกไม้ใดที่เจอที่ธอสวยงามที่ธองดงามเทรอยยิ้มของเธอตั้งแต่วันที่ได้พบเจอก็อไม่เคยมีคืนไหนที่ฉันชังยันมองดาวบนฟ้าเพราะดวงตาของเธอเสวยกว่าไปแคมเอาเสื้อกันหนาวไปด้วยใช่เพราะช่วงนี้หน้าหนาวแล้ว ขอบคุณค้าขอบคุณทุกทุกกำลังใจเลยวันนึงวันนี้ที่ตั้งแต่วันแรกที่อยู่งลงมาจนมาถึงวันนี้คือได้รับกำลังใจจากทุกคนมากมากเลยนะคะขอบคุณมากๆขอบคุณจากหัวใจเลยถ้าไม่มีทุกคนก็ก็คงจะจิตตกแบบที่ว่าแตไม่มีทุกคนก็คอยเป็นพลังบวกให้เราเสมอเลย ตรงผมนี่หรอมันอาจจะต้องตัดตรงข้างไงแล้วก็ตัดข้างหลังดูก่อนเพราะว่าแบบที่เราตั้งปฏิฐานไว้หัวมันต้องสีแดงทั้งหมดไงหมอโทรมาทุกคนรอปรเดี๋ยวครับครับ อให้ยูมีด้วยเหรอครับให้ยูม uh. ีด้วยเหรอครับคุณพยาบาลครับตอนนี้ผมแอบไลฟ์สดอยู่โอ้โขอบคุณครับพยาบาลค้าวค้าวขอบคุณครับค้า พยาบาลให้รายสดได้ทุกคนเงียบไว้ก่อนคุณพยาบาลว่าวันนี้มีพี่ๆเอาผลไม้มาให้นะครับพี่ๆแฟนคลับเราส่งผลไม้มาให้คุณพยาบาลคุณพยาบาลเลยแบ่งมาให้เรากินหนึ่งลูกแล้วก็ยืมมีดแต่เสร็จแล้วบอกด้วยจะไปไปเก็บ ไรคุณท,ว,ท,ว,ทว,ว่าทบว่าไรสุดทำไม <ś led> เกมทํารรงพี่นนทรงผมเหรอผมจะตัดตรงนี้ออกแล้วก็ตัดข้างหลังนิดน,นึงแต่ก็จะไว้ข้างหลังแต่เป็นคนที่มีหางเต่าอ่ะมันไว้ลากไทมันจะไม่สวยมันจะเป็นแบบ ก็จะเป็นแบบหางต่อมันจะลงมาเหมือนเป็นเด็กดื้อม,มันดูเหมือนมันจะไม่เป็นสงก็งต้องบอกนะแเราต้องสารภาพคุณพยาบาลว่าเราแอบไลฟ์สด <c oughs> <c oughs> พยาบาลน,น่ารักใช่พี่พี่พยาบาลแล้วก็คุณหมอดูแลดีมากคือว่ามันจะมีช่วงที่สองวันสองวันที่เราเป็นไข้สูงคือจะพยายามคุณหมอจะพยายามปรับยาตลอดว่าต้องยานี้ไม่กินมีตื่นเช้ามาแบบตามภาษาของเราเราตื่นแต่เช้ามันก็เจ็บคอยอยู่แล้วอะ่ะเราก็จิตจิตตกว่ากลัวเป็นอย่างอื่นกลัวมัน เจ็บคอหนักมากกวนเป็นผลข้างเคียงแต่ไม่ใช่แอร์มันตกใส่ปากเราเราก็เลยตอนเช้าตื่นเช้ามาเราก็เลยเจ็บคอแต่หมอก็หายาแก้เจ็บคอให้เรากินไม่ดือ้อไม่เคยเดื้อกับใครเลย ขอเพียงท้องฟ้าได้แอร์ตกใส่ปากไปไปใช่แอร์มันแอมันตกจนนอนนอนหลังๆมันต้องนอนในเปิดแอร์ย่ิบเจ็ดอะแอร์ดิ แม่เบนบอกไปไม่ดือ้อใช่ไปไม่ดื้อนะครับเมื่อวานก็เป็นวันเกิดของแม่แล้วก็วันที่สิบสิบอ็ดสิบสองนี้ก็เป็นวันเกิดป้าน้อยก็เลยสั่งของขวัญให้ทั้งสองคนเลยนะครับต,ตัวอาจจะไปไม่ได้แต่ก็ฝากไปให้เพราะามันเป็นสิ่งที่อยากให้แม่อยากให้เค้กอยากให้อะไรแต่เห็นเขาบอกว่าม,มีคนซื้อเค้กให้แล้วแล้วก็เดี๋ยวลอง เค้กเราก็เลยสั่งเค้กไปให้แอร์กับปอะไรเรวยกันแอร์แอร์เองก็ลำบากเจ็บไหมแอร์ตกใส่ no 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 n ก really ็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆคนที่เป็นกำลังใจแล้วก็เป็นเซฟโซนที่ดีให้เสมอเลยเป็นเกาะป้องกันที่คอยดูแลน้องคนนี้เสมอเลยนะครับก็จค่าลิกสิทธิ์เพลงยังทั่วไม่มาขอลิขสิทธิ์เพลงอ่ะมีแต่ส่งเบโมมา โคเปอร์โคเปอร์นะอะไรกินโคเปอรแล้ววันนี้เสื้อขึ้นหน่อยเสื้อไปไหนวะยาวะ สอนมึนเกยงอยู่ดินี่ลยนทุกคนต้องยกให้ว่าเรากล้าทดลองทดสอบนะอุ๊ย ถ้าเราไม่ทงังไม่สังเกตเราก็ปรับเตียงเตียงนอนไม่ได้นะเราจะนอนแบบปวดคอเลยใสาน้ำเกลือนี่ไงสาน้ำเกลือที่ทุกคนคิดถึง <c oughs> ถอดแอร์มาเล่นเลยใครเนี่ยโน no น้องบองก็อยู่เนี่ยอยู่ข้างหลัง เกี๊ยข้าวผัดกุ้งนาเสมอคิดถึงกับข้าวอยู่บ้านแล้วอ่ะมีวันหนึ่งแบบว่าคิดถึงข้าวไข่ดาวมากต้องสั่งไข่ดาวมากินนะไม่มีหวยไม่มีหวยนี่ยทุกคนเราไปตีหวยตลอดเลยนะเวลาเรายกนิ้วขึ้นวันนี้วันที่9ใช่ไหมเรักรักษาตัววันที่9ก็ไปตีเป็นหวย น้ำหนักลงไม้ต้องรอออกจากโรงบันแล้วลองช่างดูนะครับเพราะตอนนี้มันในห้องนี้มันมีแต่ช่างของทุกอย่างปกติอยู่ดีกลับบ้านไปเผื่ออลิมอนแต่มันปรับได้นะขามันก็ปรับได้ดีแต่มันไม่ค่อยนุ่มเท่าไหร่ อยู่คนเดียวจริงๆเลยงานนี้ขนาดอย่างเห็นข้างนอกแล้วเนี่ยเงียบเงาอมันเป็นแบบว่าเหมือนมองท้องฟ้าแล้วก็ค่อยๆมองท้องฟ้าตอนพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ดูพระอาทิตย์ตกดินแล้วก็มองดูท้องฟ้าตอนกลางคืนมันเป็นอยู่ในชีวิตที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยม ก้อนคำจะจำได้ไหยต้องรอดูนะครับอายักคิดถึงแล้วอายักจอดอยู่อย่างนั้นน่ะจนอายเขาแล้วเนี่ยไม่ทำของพังเลยคิดถึงชาบูและหมูกระทะครับผมสีเริ่มออกหมดละเดี๋ยวเราไปย้อมใหม่อยู่ แต่ตามคอนเซปต์รูปเราต้องยอมแบบก็าจะเป็นแบบเปิดข้างใช่ไหมเปิดข้างแล้วตรงนี้ก็เป็นลากสาลงแต่ทั้งหัวต้องเป็นสีแดงได้กินได้กินแล้วครับได้กินตั้งแต่สองสามวันก่อนสองวันก่อนเอาแต่หมูแทบไปมุดใส่ไอ้วันนั้นดมอะไรวะดมข้าต้มหรือเปล่าเกือบมุดใส่อะ่ะยใหญ่แล้วเส้นใช,ใช่ดื้อ สีนี้ถ้ามองใกล้ๆคือมันมันมันจะออกทองมากเลยออกจากโรงพยาบาลว่าจะไปดูเครื่องออกกำลังกายมาออกกำลังกายแล้วมังม้งมั้งไอซื้อลู่วิ่งมาไว้วิ่งเนาะมัง้งดักเองก็ลำบาก องศาลมันนะที่แล้วว่าที่แล้วว่าจะไม่ขับมันมาแต่ก็กลัวคิดถึงมันก็เลยเอามันมาด้วยไอ้ยักษ์ออกพร้อมพี่นัตตี้ไหมพี่นัตตี้ยังไม่เห็นพี่นัตตี้บอกว่าหมอยังไม่บอกเลยอะสีดำลอยแหว่ตาผ้าผู้คนชอบออกกําลังกายมีลูกบาศด้วย เอ้ยเราก็ไม่ต้องไปเอาไอ้ตัวยกไงเราก็แปลตัวตึกที่มันวิ่งอะซื้อมาไม้เพื่อความสบายใจแค่ตื่นมาเจอเครื่องออกกำลังกายเราก็มีความสุขแล้วไหม ไม่มีการเอามาตัดภาพเราเอามาออก,กำลังกายโดยตรงผู้นี้นะ่าจะยังไม่ได้ออกครับตีแบตตีอะครอะเป็นบารมีนะแต่ยังไม่ได้ประกอบ นั่งมองก็พร้อมแล้วช่ายๆๆๆๆ่ายถ่ายถ่ายแนะนำเครื่องวัเกย๋ยนแบบมีพนักพิงคืออะไรอ่ะวิ <c oughs> ่งรอบบ้านไม่ได้ลงงูกัด ปั่นจักรยานอากาศนอนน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 นปั่นัวเหนื่อยวันนี้ปั่นตัวเหนื่อย,นนอยข้าวซิเจนมันไม่ขึ้นแอนดิวแอนดิวเป็นยังไงบ้างแอนดิวก็รอวันได้ออกเช่นเดียวกันครับตอนนี้ก็เหมือนแอนดิวเอ่อเขาเรียกว่าอะไรล่ะก็การเริ่มปกติแล้วครับแต่เหมือนว่าจะเป็นอะไรจุดตรงตับนี่แหละถ้าผมจะไม่ผิดน,นะ ก็กำลังรักษาตัวอยู่ครับบ้านลกนะปล่อยให้เรื่องของก,อกัดออกกำลังกายเป็นของเป็นของวันพรุ่งนี้ใช่ใช่ป้าขาวยักได้แล้วหรือเอาแต่ไปรับนะครับแต่ไม่บอกเลขอะไรหรอกเดียวจะปิดไว้ วิ่งจับไปก้อนไม่ต้องวิ่งจับ <envy> มันวิ่งมาหาเราเองไงก้อนนะเครื่องเป่ายังอยู่ดีครับนี่เป็นที่วางโทรศัพท์เนี่ยพิงอยู่กอดเธอไม่นั่นพอหาเธออยู่ไหม ขี่หมูกระทาออกกำลังแขนใช่ใช่ใช่สปอยเลขหน้อยไม่บอกไม่ใช่อ่ะบริหารปอด เรียกปอดเขาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เ <c oughs> ขป่าแบบนี้ทุกวันครับต้องบริหารปอด <c oughs> พอละ <c oughs> ก็มาทักทายนะทุกคนเดฉยๆนะครับมาส่งความคิดถึงนะครับมาส่งข่าวว่ากลยจะได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับ รักและคิดถึงทุกคนนะครับทุกคนดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะเต็นห่องทุกคนเช่นเดียวกันไว้เจอกันนะครับฟันนีลาติสวัสดีนะครับ